<coughs> เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DeathDTmanTV นะครับผมแล้ววันนี้กลับมาอยู่ในเกม League of Legends Wild Rift กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งก็ห่างหายไปนานสำหรับผมว่าแต่เซต
Only cowards flee their fate.
พี่แกวิ่งไปทำบ้าอะไรนะ <laughs> เล่นป่านะครับผมผมเล่นโหมด พี วี พี ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงมีทิทาน่าสองตัวนะครับผมก็ ก็บอกว่าฝั่งตรงข้ามก็ตึงพอสมควร นะ
The cost of your life is one arrow.
อืม ใจเย็นเพื่อนโอ้โหเพื่อนผมเสียแฟดแล้วอะรีบเหลือเกินเพื่อน
There is no salvation.
เกมเพิ่งเริ่มเองเสีย spell อ่าง้างเอออย่างนั้นแหละโอ้โหสุดยอดผมนับถือเขาอะเขาเก่งนะ เดี๋ยวผมพยายามโป๊กผมอะเป็นคนที่บอกว่าผมสามารถบอกได้ว่าผมโป๊กโคตรแม่นเลยคุณผู้ชม
No forgiveness.
ถึงจะเสีย minion ไป ตัวหนึ่งก็เถอะนะแต่
Beware a man with nothing to lose.
ว่า ผมค่อนข้างที่จะแม่นมา แม่นยำอุ้ยโว้ยไม่แปลกนะครับว่าตัวระยะไกลจะชนะเขา <laughs> เฮ้ย support ผมกับผมไม่สามารถที่อยู่ด้วยกันได้เชื่อผมดิ
My arrows always find their marks.
เราไม่สามารถที่อยู่ด้วยกันได้โอ้ยโอ้ย โอ้มันออกของอะไรของมันวะทำไมมันตีละ <laughs> เขาไม่ออกของ support นะคุณผู้ชมอย่าสงสัยนะครับเพราะเขายังอยู่ rank rank เขาค่อนข้างที่จะต่ำสุดใน ทีมก็คือ
Deliver them to their end.
ทีมผมก็คือ Diamond กับเอ่อ Master ใช่ไหมแต่ไปเขายังอยู่
My purpose is clear.
rank Gold ซึ่งก็ห่างจาก <laughs> ห่างจากอีกสี่คน <laughs> แต่ผมไม่ว่าไม่ได้ดูถูก rank เขานะเพราะว่าผมแค่บอกว่า rank มัน
I'm on borrowed time.
ต่างกันมันมาจากไหนเอา <laughs> ใจเย็นเฮ้ยโอ้เพื่อนผมใจเย็นดิได้ไหมผมว่าผมได้นะ
I am forsaken.
อ่า อ่า <laughs> มีคนกระโดดว่าวอืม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 เฮ้ยแพ้ก็ไม่ได้กระจอกอะอืมไม่โดนเอาไปกินโอ้โหเราเสีย เสียกัน
Beware a man with nothing to lose.
โป๊กอะ นี่นี่วิธี gank แบบ rank Master ดูโชว์หน่อยเซตโชว์ให้เด็กมันดูหน่อยดิว่า rank อย่างนี้เขา gank ยังไง
They will know regret.
<laughs> แตก แตก
I am forsaken.
รัดเออไม่ได้แล้วผมจะเออทำไมวะผมกลับบ้านแล้วนะเอ้ยอย่าเพิ่ง โอ้
I do what I must.
ยลืมดูของตังค์ไม่พออีกชีวิต <laughs> รองเท้าก็ไม่ได้ขอโทษแล้วกันอือหือไม่รอดเสียแฟดน่าจะ ulti ไปนะ ulti เพเนออนก็ครึ่ง map อะ <laughs> โคตรจะไกล
I'm on borrowed time.
คือโทษเราไม่ได้นะเพื่อนนะผมไม่สามารถห่อไปครึ่ง map เหมือนเขาได้อะ <laughs> คุณต้องเข้าใจผมพากถูกไหมพากได้โคตรทุเรศเลยโอ้โหแรงโก ดูถูกแรงบูลลี่ ผมบูลลี่ว่ะทุกคน
No forgiveness.
ผมบูลลี่แบบไม่ตั้งใจบูลลี่นะ
I am forsaken.
ผมก็ข้างสง สงสารเพื่อนผมอ่ะ โอ้ย เกือบเบา เอ้ย เกือบแรงไม่ผิด ผมชาร์จไม่สุดก็แบบนี้แหละ ulti เพื่อน ulti อ่ะที่บอกว่าพี่แกเล่น ulti ไปแล้ว
I'm on borrowed time.
โอ้โหแล้วคุณจะถอยนะฮิวยังไม่เกิดอย่าเพิ่ง
My purpose is clear.
ขอโทษครับ อืมโอ้ไม่ตาย ก็แค่นั้นแหละ ไปเขามี ulti เขา ผม โคตรสงสารเลย ไป ulti มันสักทีดิเพื่อน อ่า <laughs> ผมละผิดหวังกับเพื่อนผมอ่ะ ถึงผมจะไม่เคยหวังกับเขาเลย <laughs> โคตรจะผิดหวังเลยเก็บฮิวก่อนดีกว่า ให้เขาใช้ก็เหมือน
I do what I must.
ไม่คุ้มอ่ะ ไม่คุ้ม ไป ulti ดิเพื่อน โอ้โหเลือดแค่นั้นเอง
Face oblivion.
ได้ไหม คุณเปิดให้ผมสักครั้งเถอะ <laughs> ผมจะขอบคุณมากเลย
There is no salvation.
มันน่าจะมีรองเท้าตีเร็วนะครับผมตอนที่ผมคิดนะ ถ้ามีรองเท้าตีเร็วมันจะคุ้มกับวารัส ถึงวารัสจะมีแบบ passive ที่แบบฆ่า minion หรือฆ่าศัตรูได้แล้วจะตีเร็วมากเลย แต่ก็นะ แต่ถ้ามีรองเท้ามันก็จะช่วยเพิ่มความสามารถอะ ใช่ไหมล่ะทุกคน คนหาย เฮ้ย ไป โอ้โห เพื่อน เอามันดิ อืม ไม่ตายอีก โอ้โห ชีวิตผม โคตรน่าเสียดายว่ะ อุ้ย ไปอย่าดึงมา โอ้โห ฆ่าเพื่อนโดยเฉพาะ <laughs> เพื่อนผม โคตร โอ พี เลย เฮ้ยทำไมเซตเซตสุดยอดเลย อ่า อืมโอ้โห ผม ผมสงสารเพื่อนผมอะพี่แกไม่ยอมเก็บฮิวอะ
No forgiveness.
รอรัด โป๊ะหัวแต
I'm on borrowed time.
ก เฮ้ย อู้ อ่า ไป <laughs> เพื่อนผมแบบว่า พิการทางสมอง สิบหกต่อสิบหก สกอร์โคตรสูสีอ่ะ หมีมันเก่งจังวะ อืม
No forgiveness.
เอามัน เอามัน อย่างนั้นแหละ ไป ulti ulti ว่าวอีกเพื่อนผม มันทำได้ไงวะ จอจอเนี่ย ulti ว่าว โอ้โห ผมโคตรจะภูมิใจ สวย
My purpose is clear.
รัด สวย ผมไม่ได้ คิวก็เถอะนะ
Beware a man with nothing to lose.
อืม เฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายอย่าเพิ่งอยู่ต่อโอ้ย มังกร <laughs> เฮ้ย เซตวิ่งยาวเลย พวกคุณดูไปจะสามารถช่วยเพื่อนได้หรือเปล่าหรือเขาจะตายเอง <laughs> เฮ้ยอุ้ย เพื่อนผม โชว์หน่อยเพื่อนตบตบหมีหน่อย โยนี้เพื่อนผมอ่า <laughs> เพื่อนผมหมดทุกคนเลย นี่ไงสเต็ปอย่างนั้นเลยเพื่อนเก็บมัน ติไว้ทำอย่างนั้น
I do what I must.
ชมชื่นชมมาก อ่ะตายอยู่นะเฮ้ยขอโทษ
There is no salvation.
bye bye ขอโทษผมไม่ตั้งใจจะ toxic นะ
Oblivion.
เฮ้ยโอ้โห เราถอยกันไหมเพื่อน ไอหมีมันเถื่อนโอ้โหหมีโคตรหนาเลยไปไม่เอาเพื่อนแบ่งปันแบ่งปัน
Deliver them to
อืม
no forgiveness.
แบ่งให้ผมอย่างนั้นแหละเออ support ที่ดีต้องแบ่งให้เพื่อนเข้าใจไหม เฮ้ยไม่เอาเพื่อนไม่มั่นใจเลย
I'm on borrowed time.
ผมไม่มั่นใจในตัวเพื่อนผมเลยผมทำตรง อืม หอกรู้จักสอนรามไหม
They will know regret.
อ่า ใคร แล้วพี่แกไปได้ได้ไงวะเพื่อน สภาพตัวพี่ไม่เหมือน คนที่จะได้ป้อมใครเลย
I do what I must.
ไม่ไม่รอดอ่ะ ป้อมล่างเพื่อนป้อมล่าง
Beware a man with nothing to lose.
โอ้โหแล้วดูคนนำทีมดิ <laughs> เชื่อได้ไหมเนี่ย โอ้ยตีเบ้าขอโทษ อืม เออ
Deliver them to their end.
เอ้ยเพื่อนไม่น่าโยนมาเลย <coughs> เอาละครับก็จบไปแล้วสำหรับเกม League of Legends Wild Rift ก็ ผมก็แบกคนพิการมาหนึ่งคนอยู่ข้างหลัง <laughs> แต่ก็ผมก็ไม่ได้ว่าเขานะมันก็เป็นสีสันของเกมก็สนุกดีนะถึงผมจะไร้ค่าไม่ต่างจากเขา <laughs> บ๊ายบาย